สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาทำการปลูกบัวจากเม็ดค่ะ ช่วงนี้ไปตลาดนะคะ ก็เห็นเม็ดบัวที่ขายอ่ะเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นกระโฉดบัว หรือว่าถ้าเราไปเจอกระโฉดบัวนะคะ ที่ บ้านใครเนี่ยเม็ดเขาแก่ๆหน่อยนะ เราก็ขอเขามาทำการปลูกแบบนี้เพาะแบบนี้กันได้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราทำออกมาในรูปแบบไหนมีเคล็ดลับอะไรบ้างค่ะ และวันนี้นะคะดาวก็มาเจอเป้าหมายของดาวแล้วค่ะ อันนี้เป็นบัวนะคะที่แถวบ้านดาวอ่ะเขาปลูกไว้ ดอกนี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะที่ดาวให้เขาเก็บไว้ให้นะคะ ก็คือ กระโฉดบัวจะให้ดูนะคะว่ามันมีกระโฉดนี้ค่ะ มีเม็ดนะคะ เริ่มแก่แบบนี้ แต่ก็ไม่ได้แก่ทั้งกระโฉดนะคะ ก็คือมันจะมีบางเม็ดที่ฝ่อๆไปบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่เม็ดส่วนมากก็จะแก่แล้วนะคะ ดูแล้วก็คือเม็ดเขาเนี่ยจะหลวมๆจากบล็อกของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละ เม็ดจะหลวมๆแบบนี้แปลว่าเริ่มแก่แล้วเราใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องให้เม็ดดำนะคะ อันนี้เราก็ ขอเข้ามาหนึ่งฝัก แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเพาะเมล็ดบัวตัวนี้กันค่ะ ดอกสวยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ฝักบัวมาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาแกะบัวกันค่ะ ถ้าเราไปเลือกที่ตลาดนะคะ ก็เลือกที่แบบว่ามันเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆนะคะ หรือว่าอีกอย่างดูง่ายๆก็คือเม็ดเขาเนี่ยจะหลวมจาก เขาเรียกอะไรบล็อกบล็อกมั้งคะไม่แน่ใจเขาเรียกอะไร <laughs> นั่นแหละจาก เนี่ยมันจะแกะง่ายอย่างนี้นะคะ แล้วก็เม็ดก็จะเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆ แบบนี้ไม่ต้องถึงกระดำก็สามารถเพาะได้แล้วค่ะ อันนี้ก็ที่เดาได้มาก็ประมาณเจ็ดเม็ดนะคะ เม็ดอื่นก็ฟอหมดใช้ไม่ได้ค่ะ ที่เราได้ทั้งหมดนะคะ ก็แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมการปลูกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หลังจากที่เราได้เม็ดมาแบบนี้เราต้องทำการ ฝานส่วนจุกแบบนี้ก่อนนะคะ เวลาฝานเนี่ยมีความสำคัญมากๆ ท่านผู้ชมเนี่ยฝาน บางๆเอาออกแค่เปลือกนะคะ อย่าให้โดนส่วนที่เป็นเนื้อของเมล็ดข้างใน ถ้าโดนเป็นเนื้อของเมล็ดข้างในแล้วเนี่ยจะทำให้เน่าได้นะคะ อันนี้ก็คือถ้าเป็นเมล็ดแบบนี้ที่ยังแบบว่ายังไม่ดำเนี่ย มันจะมีความนิ่ม แล้วเราจะฝานส่วนหัวออกเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยค่ะ และหลังจากที่เราทำการฝานส่วนหัวออกจนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไปผึ่งค่ะ อันนี้เราก็ไปผึ่งไว้ให้โดนแดดช่วงเช้านะคะ ผึ่งจนเม็ดกลายเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ แห้งนะคะ ก็ประมาณสัก สามสี่ วันนะคะ ทีนี้เราก็เอามาแช่น้ำค่ะ สำหรับเคล็ดลับในการแช่น้ำนะคะ น้ำต้องเยอะหน่อยนึงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับมากๆเลยนะคะ ไม่ทำไม่ได้เลยก็คือ เราจะต้องทำการเปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะ อันนี้ก็ประมาณสามวันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนน้ำทุกวันไม่อย่างนั้นเม็ดจะเน่าค่ะ พอประมาณสัก สามสี่ วันนะคะ ก็จะเห็นว่าเม็ดเนี่ยเริ่มงอกมาแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ดาวก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูในช่วงที่ถ่ายน้ำทุกวันนะ ก็ข้ามวันบ้างอะไรบ้างนะคะ จากที่ดูนะคะ บางเม็ดก็ออกยอดยาวมาแล้วนะคะ บางเม็ดก็ยังออกยอดสั้นๆอยู่ค่ะ ผ่านมาอีกคืนนะคะ ก็จะมีฟองๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนน้ำเนี่ย ก็คือน้ำมันจะเน่าค่ะ จากการที่เราเห็นก็คือจะแบบว่าน้ำเนี่ยจะเป็นเมือกๆหน่อยๆเลยนะคะ น้ำนี่ต้องเยอะหน่อยนึง แล้วตอนนี้เนี่ย บัวของเราเนี่ยก็งอกยาวมากๆแล้วค่ะ เวลารินน้ำออกนะคะ ก็ต้องค่อยๆเทนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวงอกที่ยาวๆเนี่ยอาจจะหักได้ค่ะ ถ้าหักเนี่ยก็อาจจะหยุดชะงักการเจริญเติบโตนะคะ อันนี้เนี่ยก็เพิ่งงอกนิดเดียวเองค่ะ มันก็แบบบางอันมันก็งอกไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เราก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เยอะๆได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่อย่าน้อยนะ ถ้าน้อยมันอาจจะแบบว่าเน่าได้นะคะ หลังจากที่ผ่านมาประมาณสิบกว่าวันแล้วนะคะ อุ้ยมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ เอาออกก่อนนะ บัวเม็ดบัวนะคะ ก็เริ่มออก ยอดเนี่ยยาวแล้วนะ ก็ยาวหมดทุกอันค่ะ แต่รู้สึกว่าจะมีอันนึงไม่ค่อยงอกนะคะ น่าจะเน่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเวลาเราตัดส่วนหัวออกเนี่ย ต้องพยายามอย่าให้โดนเนื้อข้างในนะคะ ถ้าโดนเนื้อข้างในอาจจะเน่าได้ง่าย บางทีมันก็แฉลบไปโดนนะ ซึ่งอาจจะทำให้เน่าได้ง่ายค่ะ อย่างเม็ดนี้นะคะ รู้สึกว่าจะหยุดการเจริญเติบโตค่ะ เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ ก็เปลี่ยนน้ำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ดาวก็สังเกตว่า เม็ดบัวของเรานะคะ ยอดเนี่ยยาวมากๆเลยค่ะ แล้วก็เริ่มมีเป็นส่วนใบนะคะ เห็นชัด แต่ยังไม่คลี่นะคะ แล้วก็ดูตรงเม็ดค่ะ ตรงนี้ก็ยังไม่มีรากนะคะ วันนี้ก็ยังทำการเปลี่ยนน้ำให้กับเม็ดบัวของเราเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราก็จะเทน้ำรดต้นไม้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ใส่น้ำเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะ ก้านเขาก็เริ่มยาวมากขึ้นที่แตกมานะ แล้วก็เราสังเกตเห็นว่าเริ่มมี ราก ออกมาหน่อยๆแล้วนะคะ นี่จะให้ดู นี่นะคะ เห็นมีรากไหม เริ่มมีรากออกมานิดนึงนะคะ แบบนี้ วันนี้เราก็ยังต้องทำการเปลี่ยนน้ำให้เขาอยู่นะคะ เปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆ จะมีอยู่หัวหนึ่งนะคะ ที่ว่า ไม่น่าจะงอกนะ หล่นลงไปแล้ว เวลาเทค่อยๆเทนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ก้านเขาจะหัก ร่วงลงไปหนึ่งอัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ใหม่ เอาน้ำนะคะ ใส่ใหม่ นี่ เอาน้ำใส่ใหม่นะคะ แล้วก็นี่อันนี้ร่วงลงมาหนึ่งอัน ใส่ลงไปนะคะ ก้านก็เริ่มยาวมากขึ้นนะคะ ใบก็เริ่มจะคลี่แล้วค่ะนี่ ใบก็จะเป็นประมาณนี้นะใกล้คลี่แล้ว ส่วนมีอยู่อันนึงนะ เม็ดหนึ่งถ้าทาง ไม่รอดนะคะนี่น่าจะเน่า อันนี้เม็ดนี้น่าจะเน่านะคะแล้วก็ ทิ้งไปเลย จากที่ทำนะคะ ก็มีอยู่เม็ดเดียวนะที่ ดูท่าแล้วจะไม่รอดเน่าค่ะฝ่อนะคะนี่ ฝ่อ และนี่นะคะ บัวที่เราปลูกไว้ก็เริ่มมีใบแล้วค่ะ หลังจากเริ่มมีใบนะคะ น้ำเขาจะไม่เสียแล้วนะนี่ อันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนทุกวันได้แล้วนะคะ อันนี้เราก็ ไม่ได้เปลี่ยนมาสองวันแล้วนะคะ จะเห็นว่ารากเนี่ยเริ่มออกเห็นไหมมีรากออกแบบนี้แล้ว พอมีรากออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบเขาเริ่มคลี่แล้วนี่ เป็นใบบัวแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการปลูกลงดินค่ะ นี่ นี่นะคะ พอเริ่มมีรากแบบนี้ ก็ปลูกลงดิน แล้วก็ลงอ่างบัวได้นะคะ ก็คือปลูกลงอ่างบัวแหละ ไม่ใช่ปลูกลงดินเลยนะ ก็ต้องปลูกลงอ่างบัวนะคะ นี่ค่ะ แตกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ และนี่นะคะ บัวของเราก็สามารถที่จะเอาไปปลูกลงดินได้แล้วค่ะ ระยะเวลาในการเพาะเมล็ดนะคะ ก็ ยี่สิบ วันพอดิบพอดีเลยค่ะ รากเขายาวแบบนี้แล้ว ตอนนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ น้ำก็จะไม่เสียแล้วค่ะ เพราะว่ารากเขาเนี่ยจะช่วยดูดแล้วก็บำบัดน้ำด้วยค่ะ พอมีรากแบบนี้นะคะ ก็สามารถปลูกได้แล้วค่ะ เดี๋ยวสำหรับการปลูกนะคะ ก็รอดูกันในคลิปหน้านะคะ บางเม็ดก็ยังไม่ออกรากค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองหาเม็ดบัวมาเพาะกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ